นั่นไงลิงจริงด้วยเห็นอยู่ตรงนั้นไหม มันกำลังแบบจะซิทอัพอยู่แล้วเนี่ย ตูดไม่อย่างใหญ่เลยเนี่ย สองไปไกลนี่โคตรเหมือนเลย มันกำลังซิทมันกำลังวิดพื้นอยู่ เย้ยน่ากลัวจริง เดินเงียบๆมันจะไม่ได้ยิน เดี๋ยวค่อยอัดตูดให้มันถึงใจเลย นี่ไง sticky bomb sticky bomb ระเบิดติดตัวไป ได้จัดหนัก กระสุนลูกซองมีแค่4 นัด ขยับแล้วแล้วมันรู้แล้วเรามา ไม่ใช่หรอกเสียงดีมอนคนละตัวกัน โอเค ทำไมเขาต้องเรียกว่าไลบราเรียนแล้วบรรณารักษ์เหรอนั่นดูเหมือนบรรณารักษ์มากเลย เฮ้ยมันรู้แล้วไฟเห็นมันเห็นไฟ Battlefield ข้างบน กระสุนสนิดสนิด อ๋อไม่ตีกับดีมอนอยู่ แล้วมันลงมาอะไรเราวิ่งทันที ตรงนี้ไม่ให้เราพังง่าย มาแล้วตัว ต้องนิ่งๆเขาบอกว่านิ่งๆไว้มันใจนี่มันจะไม่ทำหาอะไรเลย ไอ้ที่นี่ตูดมันแน่นๆชิบหาย บอกเลยตูดมันแน่น ไอ้เหี้ยแม่งรู้ว่ะ โอ เค ได้อยู่ เดี๋ยว ไอ้น้ำสติ๊กหน้า ไปอยู่แถวนั้น เปลี่ยนกับ ฟิลเตอร์กัน หนาวตายลูกซอง มันอยู่ข้างบน อุ้ยเหี้ยข้างหลัง เฮ้ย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  ไอสัตว์ไม่ฉลาดว่ะ แม่งมันมีสมองด้วยมันเอาประตูมาปิดกู <laughs> เย้ลิงหน้าส้นตีน แต่ตูดแม่งแน่นเดี๋ยวเห็นไหมเหมือนเฮลไนท์เลย <laughs> มีอยู่คนละเกมด้วยแต่ไม่ดีไซน์คล้ายๆกันคือมันตัวมันดำไง แต่แค่นี้มันอ้วนหน่อยๆมันมีพุงเฮลไนท์ไม่ สวยไหมล่ะการพังประตูแบบ โอ้ยสัตว์มา มันตามเดมอนจริงๆ ไอสัตว์เสียงออก เหี้ยนี่เสียงออก มันพังมาทางนี้ เราก็เดินแบบเงียบๆพังประตูแบบเงียบๆ โอ้ย เหี้ยเหี้ยมันจะจับกูมันจับกู เออเหี้ยมันจะจับแดกจับกูแดกอะ โอ้โห โชคดีขาไม่ขาด ต้องโชคดีมากๆเลยอาเทียม เนี่ยในส้วมมีอะไรวะ มีคนนอน ดมซ่อ จกส้วมตายเหรอไม่มันแค่กระเป๋านึกว่าจกส้วมอยู่ จก แม่งดมส้วมอยู่นี่แม่งเหี้ยเลยนะเนี่ย แล้วมันตีกูเมื่อไหร่กูยิงแม่งทิ้งอ๋อลงไปข้างบน ไปข้างบนละ ล็อก อุ้ยมันมา นั่นไงมันไปตามเดมอนจริงด้วย แล้วก็เข้าช่องเลย อู้ ไอ้เหี้ยมันจะมาแดกกูแล้ว ไอ้สังขวานนี่ เฮ้ เหี้ยมันมากูวิ่งแล้ว กูวิ่งอะกูวิ่งอะ360 เมตรแล้วฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห cutscene เล่นโอ้ fuck อะไรวะจะอยู่กูสะดุดล้ม โอเค มันละลักหนีไอ้เหี้ยนี่มันจะแดก ไอสัตว์หน้ากากอยอะ โอ้โหมันเปลี่ยนเป้าหมายให้เร็วจังวะ ไม่อะ มันก็ตบกันเองอยู่ หัวเหี้ยมีอีกตัว เต็มนะมึง แม่งนี่แหล่ง Hell Knight ชัดๆโอ้ย คอหักเลยฮะ <laughs> ถ้าเป็น Hell Knight แบบนี้มันอึดกว่านี้มันไม่ตายให้โง่กว่าไอเหตุการณ์นี้เยอะ เหี้ยเดี๋ยวมีทีนี้มีแต่ไอจังไรนี่และไอมันอยู่ข้างล่างไปถึงมันจะมีแค่เรากับมันแล้วทีนี้มันจะไม่มีแบบไอ demon ที่มันบินอยู่ข้างๆหน้าแบบมันล่อมันเป็นตัวล่อความสนใจให้มัน มองหน้า อ้าวไอ้เหี้ย เอามันเล่นแล้วมันเล่นตีแล้วมันเล่นตีแล้วได้จะเอากูป่ะ เอาไประเบิดติดตัว เฮ้ยติดโอ้โห ทุเรศติดอะไรวะ กูติดเหี้ยอะไรวะ มา เผามึงด้วยแต่นั้นมันก็ตาย ได้อยู่ แต่เมื่อกี้เปลืองไปน่ามันน่าจะตาย2 นัดแหละเมื่อกี้โคตรเปลืองเลย เออสวย ไอ้นี่แม่งบอกว่าจะเล่นแบบแบบอะไรวะแบบ safe safe ไม่ได้เพราะมันเหลี่ยมไง เมื่อกี้ตอนแรกคิดว่ามันจะมาเฉยๆนะไอ้เหี้ยนี่ ไม่มาตบเลยเพราะผมตอนแรกผมเล่นอ่ะมันจะมองอย่างนั้นมันก็จะทำคำรามใส่หน้าไม่ค่อยเดินหนีไป นี่แม่งแบบไอ้ตัวนี้มันบั๊กเยอะแน่ๆบั๊กอะ <laughs> โดนแม่งเหลี่ยม โอเคโซนต่อ
The underground depository was a frightening place.
อาชีพข้อมูล เอกสารนะหาเอกสารของ หามา อุ้ยเห็นไหม ตายหายแล้ว ไอ้ลิงตัวเดียวเนี่ยไอ้เขาโอ้โห คือต้องล่อมันก่อนเลย
The underground depository was a frightening
แต่ยังไงก็โดนมันเก็บ ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจ ตอนนี้แม่งเมื่อกี้มันจับได้ยังไงก็ไม่รู้ อย่างนี้มาแล้วมา อ๋อเข็ม ตัวเดียว เผาแม่งทั้งเป็น เฮ้ยติดใยติดใย เหี้ยเอ้ยติดใยแมงมุมหน้ากูอีกตายซะมึง กูติดใยแมงมุมวะ ตายซะมึง เรียบร้อย เป็นไงตูดที่สวยของมึงโดนเป็นรอยเลย บวมมาไงวิ่งไม่ได้อีกเป็นหาเลยวะ เผาดิ ทำไมวิ่งไม่ได้วะ ผมมีปัญหาเหรอ เปล่าหรอกรู้สึกห้องมันโดนล็อกไม่ให้วิ่ง sticky bomb ไม่หรอกวิ่งแล้วแต่มันช้าโคตร นี่ไงให้วิ่งแล้ว ห้องมันล็อกเมื่อกี้ มันโดนล็อกไม่ให้วิ่ง เช็ค เจาะไม่ได้ เออสวย ซองแรงสุดก็มีแต่ลูกซองอันนี้ละ เฮียถล่มถล่มถล่มวิ่งวิ่งวิ่ง เผาลูกซอง สวย ล็อก เฮ้ยอ่ะ โอ้ยตกน้ำ โอ้ย เวนน้ำก็มีละ กัมมันตรังสีนะ มีไอ้หนูโง่ๆอยู่ แล้วมันก็จะมาหากูอะ ดูสิมันจะบั๊กว่ะ มันบั๊ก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  มันบั๊กมันบั๊ก มันปล่อยไม่ได้แล้วมันบั๊กอย่างเดียวเลย มันน่าจะนี่ดิไม่โคตรบั๊ก มันน่าจะแบบมันอยู่แล้วมาดูเราก่อน มันกระโดดข้ามไปเลย สวย ไม่ต้องมา ตายหายแล้ว ยาเยอะอยู่ ไฟลูกหนึ่งกับระเบิดลูกหนึ่งพอแต่ไฟก็หมดแล้วไงปัญหา คายนี่ได้ลูกซองอีก8 นัด ไม่มีอะไรให้เก็บข้างบน ทางลัด เฮ้ยได้วะ มีศพอยู่ ไฟลูกนึง แล้วก็ยังมีศพ เอาได้ปะ ได้ โอเค มันก็ไปขึ้นทางปกติ แล้วก็มีหนูจังไรนี่ด้วยที่มันมาชอบมามุดท่อหนีอ่ะแล้วมาตบเรารอบหลังอ่ะ ไม่ทางเข้าแรกเราต้องไปนี้สิ มัวแล้วกู ทางนี้ทางนี้เออ มันมืดมากเลย ขนาดไฟฉายรู้สึกไม่สว่าง ไม่แปลเรามันไม่สีฟ้ามันขาวๆตรงไปทางนี้ มุดไม่ได้ นี่ เป็นเรียบร้อยแล้วเป็นกระดูกไปเรียบร้อย ไปแล้ววะ โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยเหลี่ยมเหลี่ยม ไอ้ลิงเหี้ย ถ้าแบบนั้นกูมีกระสุนเยอะมาไหนแบบไม่จำกัดให้เก็บก็มึงตายหาเรียบวะ มันจะมีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง นั่นไง โอ้ยต้องไฟโดนระเบิดไปด้วยอะไรเจ็บตัวไปด้วย ต้องไฟก่อนค่อยระเบิดจากนั้นค่อยวิ่งหนี หรือไม่ก็อยู่ในข้างล่าง สัตว์เอ้ยทัน เมื่อกี้ไม่ได้ย่องเมื่อกี้เพิ่งเห็นทันทีเลย เปิดด้วยไฟก่อนแล้วก็ระเบิด มาละ ไฟ ระเบิด กูหนี มันขึ้นไปหนีไปแล้ว เดี๋ยวมาละตาย หลบหนี ปาดเลือด ว้ามาข้างหลัง เอิดเหรอหนีหนีหนีไปไหนหนีไปไหนไม่ต้องหนีไอ้สัตว์ ตายใส่หมดเนี่ย ฮะ จริงๆว่าเขาบอกให้หนีเขาบอกว่าอย่าไปสู้กับมันแต่ผมไปสู้กับมันฮะ พวกกำจัดปัญหาไปดีกว่าอย่าเอาแต่หนี หนีไปเดี๋ยวแม่งจะกลับมารอได้เพราะมันเหลี่ยมชิบหายไง เยี่ยม มีสปายให้เติมเนี่ยแหละพอได้อยู่ บนเรื่อยๆ สว่างเลย นี่เป็นชั้นหนึ่งแล้ว ยังไม่ถึง ลงอีกเนาะ มันตื่น เตรียมตัว ไม่ต้องมา ตรงนี้เติมเลือด เอาไปดอก ตายละ เยี่ยม ระเบิด2นัดก็เอาอยู่ฮะ แก๊สมาร์กเปลี่ยน ไป แล้วขึ้นทางนี้ ไฟจะดับแล้ว ห้องนี้แหละ เปิด ย่า ปิด เต็มไปหมดเลย ด็อกิเมนต์เอกสาร แฟ้มทั้งหลายแหล่ เสียเวลาคุยแล้วย่า เดี๋ยวดิใช้ป่ะนี้ โยนทิ้งแม่ง โอเค6อันไหนดี67 6อันไหนดี71หวยไม่ใช่ แม่งไม่ใช่อีก ไม่อันนี้บอก ก็แม่งไม่ใช่อีก หามัวสัว อยู่ไหนวะเนี่ย ฮะนี่นะ 49E ไม่ใช่ แล้วไหนอะไหนก็46 8อะไรวะเนี่ย 37E เนี่ย 36A โอ้แม่งก็ไม่ใช่อีกแม่งเอ้ย เจ็บใจแล้วอ่ะเฮ้ D6 D6 นี่ไง เอกสารลับของรัสเซีย ร้อยเอกสารทางทหาร เดี๋ยวเวลาชิงอะ ฟูฟู ไปไปไป หลบหนีเปิดประตูห้อง แล้วก็จากไปอย่างเงียบๆ